แฮ่ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วย ผมพบกับผมอีกครั้งนะครับ AGZENGame วันนี้อยู่กับผมในเกม Ark Mobile กันอีกครั้งนะครับผมฮ่าก็ อี พี นี้ผมเป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า เนาะก็วันนี้ผมผมจะไปลงถ้ำลาวากันนะผมนะฮะก็คลิปนี้ผมกะว่าผมจะมาทำเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะแต่ว่าคือด้วยของที่มันแบบยังยังไม่เตรียมพร้อมไงคือเหล็กก็หาได้ยังไม่เยอะครับผมเออก็เดี๋ยวเรามาลงถ้ำลาวาก่อนละกันเนาะเออเดี๋ยวคลิปไหนจะเป็นทำเครื่องใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวค่อยมาทำละกันครับผมส่วนบ้านผมเดี๋ยวผมจะปรับปรุงเร็วๆนี้แหละคือบ้านคนอะไรวะไม่มีหลังคา <laughs> เออเดี๋ยวผมจะค่อยปรับปรุงแล้วกันเนาะเออแต่ไม่รู้จะเป็นคลิปไหนแต่ว่าปรับปรุงแน่นอนนะโอเคนี่เห็นไหมผมผมก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยผมเปลี่ยนบรรยากาศเปิดคลิปนะเออทำแสงสีฟ้ามั่งนะ <laughs> ให้มันมีแบบหล่าเริงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปโอเคผมเดี๋ยวปิดไฟก่อนแล้วกันเจ็บเจ็บโอ้โหกินสเปคเหมือนกันนะเนี่ยไฟนี้ <laughs> นี่ก็ตื่นแต่เช้าตรู่เลยแล้วกันนะผมก็เดี๋ยวมาดูของที่ผมเตรียมที่จะเข้าไปถ้ำลาวากันนะผมของที่ผมที่จะเตรียมไปมีดาบเล่มเดียวผม <laughs> ฟังไม่ผิดครับผมดาบเล่มเดียวผมส่วนของอื่นเดี๋ยวผมค่อยเก็บนะของพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยเก็บผมจะลงไปในในถ้ำด้วยดาบเล่มเดียวจริงๆนะคือจะเอาของเนี่ยฝากไว้กับเทอราโนดอนนะแล้วก็ลงด้วยดาบเล่มเดียวเลยครับผมอ่าอาจจะเอาแผนที่ไปด้วยผมก็แผนที่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะเออเดี๋ยวมาดูครับผมมาเอ่อถ้ำมันอยู่ไหนวะ <laughs> มันอยู่ซ้ายมือสุดนะเอ้ยไม่ใช่ซ้ายมือดิเออเราอยู่ซ้ายมือดีกว่าลืม <laughs> ถ้ำมันจะอยู่ขวามือครับผมอยู่ขวามือล่างสุดนะเออน่าจะอยู่ประมาณตรงไหนไม่รู้อ่ะเออก็อยู่ซ้ายมือของแผนที่แล้วกันเอ้ยไม่โอ้ซ้ายมือแล้วขวามือเออโอ้เดี๋ยวผมรับ quest อะไรนะเออผมรับ quest มั่วหมดเลยไม่ใช่ quest ไอ้ต้อง quest รายวันนะโอเคเดี๋ยวเดินทางกันเลยแล้วกันนะผมไปที่ขวามือของ map นะเดี๋ยวจะผมจะไปหาก่อนละกันนะผมแล้วเจอกันตอนที่ผมอยู่หน้าปากถ้ำแล้วผมแล้วเจอกันครับผมไปโอเคครับตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงหน้าถ้ำเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่อยู่ตรงนี้นะก็เดี๋ยวผมจะโชว์แผนที่ก่อนแล้วกันนี่อ้าวเดี๋ยวผมยังไม่เข้าไปทีนี่หว่า เออ เดี๋ยวเข้าไปก่อนละกันจึ๊บอ่าเข้าแค่ปากถ้ำก็พอแล้วผมเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ดูขึ้นในแผนที่นะ นี่อยู่ตรงนี้เลยครับผมอ่าส่วนใครที่หาไม่เจอครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะสอนก่อนละนะ นี่คือสมมุติว่าคนดูเนี่ยบินมาประมาณตรงนี้ป่ะใช่ไหม คือคนดูอาจจะแบบบินมาแบบตามขอบขอบแมปเลยไง เออเดี๋ยว เดี๋ยวไปสาธิตให้ดูก่อนละกัน <laughs> อ่าสมมุติว่าคนดูเนี่ยบินขอบขอบแมปมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหม อ่าสมมติว่าตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงครับผมยังไม่ถึง คือเทคนิคง่ายๆผมถ้าถ้าหาถ้ำไม่เจอจริงๆอ่ะคือถ้ำนี้มันก็หาง่ายแหละแต่ว่ามัน มันไม่ได้ ง่ายมากนะอาจจะปานกลางปานกลางนี่สมมุติว่าคือบินขอบขอบแมปมาเลยครับผมนี่บินมาเลยครับผม อ่าบินมาแล้วแล้วแล้วเจอทางโค้งตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะมีทางทางโค้งที่แบบเป็นน้ำอยู่อ่ะ เออก็ให้ให้บินผ่านทางโค้งไปเลยครับผม อ่า บินผ่านทางโค้งไปเลยนะ เจิบเจิบ แล้วไงต่อวะ <laughs> เออโอเคแล้วผมแล้วก็บินมาเรื่อยๆนะนี่บินตามขอบตรงนี้มานะแล้วมันจะเจอเองครับผมนี่ มันจะเป็นรูแบบนี้เลยนะนี่ เห็นปะมันจะเป็นแบบเป็นร่องรูแบบนี้เลยครับผมแล้วมันจะมีปากถ้ำอยู่ตรงนั้นนะอ่า
Okay.
นี่ครับผมนี่ปากถ้ำอยู่ตรงนี้เลยครับผมอุ้ยแหลกเฉย นี่ครับผมอ่าหวังว่าคุณดูจะเข้าใจนะทุกคนเออ โอเคเดี๋ยวถึงเวลาที่ผมจะตะลุยถ้ำแล้วครับผม เดี๋ยวผมเก็บของก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เจ็บ อ่าฮะผมพูดจริงนะเออว่าผมแบบใช้ดาบเล่มเดียวผมแต่ว่าการที่ใช้ดาบเล่มเดียวไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก ก็เพราะว่าดาบผมมันแรงอยู่แล้วนะ <laughs> เออบวกบวกกันที่ว่าชุดของผมเนี่ยมันก็ถึงใส่ไม่ใส่มันก็เท่าเท่าเดิมอะเพิ่มมานิดหน่อยอะ <laughs> เออก็แบบก็ไม่ได้แบบช่วยอะไรมากเนาะแต่ถ้าผมมีเกราะเหล็กเมื่อไหร่ครับผม บอกเลยว่า ถึงจะเป็นกีก้าก็มาเถอะ <laughs> ล้อเล่นนะผมกีก้าก็ไม่ไหวหรอก เออ ไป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 เดี๋ยวไปดื่มน้ำก่อนแล้วกันเนาะเออผมลืมบอกไปครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะถ้ำลาวาผม คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะคือให้เตรียมน้ำมาเยอะๆนะเออผมไม่ได้เตรียมน้ำผม เออผมไม่ได้เตรียมน้ำผมผมเตรียมน้ำเลยแต่ว่าผมจะไม่ได้เอาน้ำเข้าไปนะ เออผมจะเอาแค่ดาบเข้าไปครับผม เพิ่มเพิ่มความแบบ เอ่อ entertain นะเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรวะ ลืมแล้ว <laughs> เขาเรียกยังไงอ่ะเพิ่มความยากเออเพิ่มความยากเข้าไปอีกอ่าเอาลืมลืม เดี๋ยว อันนี้ กินให้หมดเลยกัน เออกินให้หมดเลย <laughs> มาลงถ้ำด้วยดาบเล่มเดียว จะเริ่มแล้วผม สามสองหนึ่งเข้าไปเลยครับผม ปึ๊บ อุ้ย แหลก อุ้ย เข้าทำครั้งแรกแหลก อุ้ย โอ้โห อุ้ย มาแล้วผม เชิบ เชิบ ทางนี้ปะ น่าจะทางนี้แหละ เชิบ เติมตามทางผมมาได้เลยครับผม อ่า คลิป เออ อาจจะมืดนิดนึงครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เอาคบเพลิงมานะ อ่า เนี่ยผมเดินตามทางผมมาได้เลยนะ ผมอาจจะไม่ได้แนะนำเส้นทางอะไรมากผม เจ็บเจ็บ ทางไหนวะ อ่า เจอฝูงครับผม มาเลยครับผม อุ้ย อุ้ย โอ้โห มาแบบไม่ได้ทันตั้งตัว เอาก็มาดิครับ อืม อืม โอ้โห แหลกมากเลยทุกคน เฮ้ย หมดยัง อืม หมดแล้วผม ฮ่า โอ้โห จริงจังเลยทีเดียวผม ไม่ได้จริงจังอะไรเพราะผม คือมองไม่เห็นนะผม <laughs> มืดเกิน ผมไม่ได้เปิดแสงโทรศัพท์ด้วยไง เพราะว่าผมเล่นในที่มืดเนาะ มันไม่ได้นะ คือ เอามาดิ มาดิเนี่ย ฟันลอยเลย โอ้โห โอ้ย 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 โอ้โห ดีโล อืม ไอ้ดีโล แม่ อุ้ย อุ้ย โอ้ มาด้านหลังด้วย มาดิ มองไม่เห็นแล้วไง มองไม่เห็นแล้วไง เออ ก็มาดิ โอเค อ่า ปั๊บ ดีโลหายไปแล้ว อู้ ยังมาอีก อืม โอเค เราก็เดินมาทางนี้ครับผม อุ้ย อุ้ย ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ เยอะมากเลยครับผม อุ้ย โอ้โห ไอ้ดีโลอีกแล้ว โอ้ย ถ้ำนี้มันมีดีโลด้วย อ่า ฟันรัวๆแล้ว <laughs> กลัวพวกนู้นมันมาเนาะ ก็ฟันรัวๆไปก่อน โอเค พวกนู้นไม่มานะ เจ็บ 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 เฮ้ย ผมต้องรีบไปนะเนี่ย ไม่ได้นะ เอาดีโลยืนทำไรอยู่ไอ้น้อง ไอ้น้องยืนทำไรอยู่ แม่พี่ยืนอยู่ใกล้ๆยังมองไม่เห็นอีกไอ้น้องเอ้ย ผมต้องรีบไปเนี่ย เพราะว่าผมต้อง ผมหิวน้ำอีกดิ ถ้าผมไม่รีบอะ อุ้ย อุ้ย อย่าแหลกได้ไหมทุกคน เออ โอเค มาทางนี้ปะ ใช่ปะ ใช่แหละ เออ ตรงนี้ต้องกระโดดนะผม จึ๊บ อ่าฮะ จำได้อยู่ จำได้อยู่ แหม ลงประจำผมจำได้แล้ว จึ๊บ แล้วก็มาทางนี้ ใช่ไหม ทางนี้แล้วไปทางไหนวะ ทางนี้ ทางนี้ จึ๊บ อ่าฮะ ก็มาดิครับ จึ๊บ อุ้ย อุ้ย แหลก ไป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  โอ้โห ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยผม เออ อย่ามาขวางไอ้น้อง โอ้ พี่หิวน้ำ เดี๋ยวพี่หิวน้ำไม่ได้ เออ ออกไป ออกไป เออ นี่ขนาดแบบ คือเข้ามาแบบ ไม่มีชุดใส่ก็ยังไม่โดนตีเลยอะครับ โดนแค่ดีโล่อะครับนอนๆ เออเออก็มาดีก็มาดี อุ้ย level up ไว้ก่อนละกัน level up เจอแล้วผม artifact อุ้ยแต่เหล็ก โอ้โห กระโดดได้ไหมเนี่ย ถ้าเหล็กเนี่ย จึ๊บ เออกระโดดได้อยู่ อุ้ยเห็นแล้วทำไมมันแหลกวะ โอ้ เฮ้ย อุ้ยเฮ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 ้ย ผมจะตกแล้วว่ะเฮ้ย โอ้โห ผมหิวน้ำแล้วทุกคน ไอชิบหายแล้วไง ผมโดนตีแล้วไง โอ้โหมัวแต่โม้ครับทุกคน เจึ๊บเจึ๊บ อ่า นี่ครับผมพบแล้ว artifact โอ้โห อะไรเนี่ย เนื้อเต็มเลย โอ้โห เปิดกระเป๋ามา โอ้ย อย่าตี โอ้โห พอเธอะลูก โอ้ย เราจะตายแล้วลูก ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห หิวน้ำ ไม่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  โอ้โห ไม่น่าเสียเวลาตรงนั้นเลย น่าจะรีบวิ่ง โอ้ย น้ำหมดแล้วทุกคน ยังไงจะผ่านไป อุปสรรคอย่างเดียวของผมคือน้ำผม หยุดไม่สนใจอะไรแล้ว ไม่สนใจ อุ้ย เดินติด อย่าเดินติดลูกพ่อ เราจะตายแล้ว โอ้โห กล้าหลบขึ้นนะผม เวลาหิวน้ำ โอ้ย แหลกแหลก คือถ้าแหลกก็ต้องขออภัยด้วยผม แต่ว่าผมต้องรีบจริงๆนะ <laughs> อุ้ย ผมจะตาย ไม่ เฮ้ย อย่าติด โอ้โห เกือบตกเมื่อกี้ มันติดไง ตรงนี้ต้องกระโดด จึ๊บ เออ กระโดดได้อยู่ โอ้โห ติด โอ้ย แหม ความแหลกเป็นเหตุ หายแล้วไง stamina หมดด้วย เดี๋ยว ไปทางไหนวะ ลืม เร็วเร็วเร็วจะตายแล้ว เอ้ย อย่ามา จะตายแล้ว ออกไปได้ไหม โอ้โห ไม่น่าทำคอนเทนต์นี่เลย โอ้ย น้ำก็หมด stamina ก็ไม่เด้งอีก ยังไงยังไง เดินไปเทียนนี่แหละ ไกลออกได้แล้วทุกคน ลุ้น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  เอ้ย จะถึงแล้ว ทน ทางไหนวะ ทางนี้อะ โอ้โห มันมืดจนมองไม่เห็น ทางไหนวะ ขึ้นไปขึ้นไป เออ จำได้ จำได้ จะตายแล้ว ไม่ อย่าเพิ่งตาย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว จะถึงแล้ว โอ้ย stamina หมด โอเค ผมออกมาได้แล้ว <laughs> มาได้แล้ว อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีใจครับผม ลูกลูก อ้าว พ่อไอเนื้อเลย ลูกลูก พ่อไอเนื้อเลย ลูก ลูกต้องเอาน้ำให้พ่อก่อน เออ อุ้ย เฮ้ย โอ้ย อิ่มอิ่ม มา level up ผม อ่า up สองเลเวลนะ เดี๋ยวผมจะ up เอ่อ อาหารละกัน ผมจะ up อาหารกับน้ำนะ เพราะว่าคือผมตั้งแต่ผมเล่นมา คือผม ผมน่าจะยังไม่ได้ up อาหารเลยนะ อาหารกับน้ำเนี่ยน่าจะ up น้อยมากผมก็เดี๋ยวผม up มั่งนะ เดี๋ยวแบบ คือมันจะหมดเร็วเกินไปนะ เออ แล้วดูเลือดผมสิ โอ้ย แม่ดีใจชัยชนะหน่อยลูกพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูก คุยกับพ่อหน่อย เออ โอ้โห พ่อเกือบตายอะลูก แม่ เออ ไม่ได้ตายเพราะอะไรครับผม หิวน้ำนะ โดนพิษไอ้นุ่นด้วย พิษ เอ่อ เจ้าดิโลนะ โอเค เดี๋ยวไปแลก artifact เลยละกันนะผม มาลุ้นกันนะว่าเราจะได้อะไรนะ มีโอกาสได้ลูกซองด้วยนะ ซองสั้นอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซองสั้นไป น่าจะซองสั้นแหละ ไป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  เออ ปล่อยไปแล้ว โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมว่าผมจะแลกได้อะไรนะ อ่า artifact เป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะผม เดี๋ยวชื่อ artifact มันชื่อว่าอะไรวะ artifact of the massive นะ เออ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ of the massive trop trophy เออ trophy หรือว่า trophy วะ <laughs> trophy หรือว่า trophy วะ เออ ก็อ่านผิดก็น่าจะขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะผม อ่า เดี๋ยวมาแลกกันว่าผมว่าเราจะได้อะไรนะ จึ๊บ เสียงมา ตื้อดือ
Yeah.
ยังไง ได้อะไร ปิ้ง ได้รองเท้ามาเป็นรองเท้ากันหนาวนะ แล้วก็ปืนแก๊ปมา แล้วก็หน้าไม้ผม แล้วก็ปืนไรเฟิลนะ เป็นแบบสีอะไรก็ไม่รู้ว่าผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าได้สีอะไร อุ้ย ได้เป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ ฮู้ สี่สี่สอง คือคนดูก็ก็อาจจะคอมเมนต์ได้ผม เออ ลืมบอกไปว่าผมก็เดี๋ยวฉลอง หนึ่งร้อย Subscribe ของผมผม เย่ก็คลิปช่องผมก็ถึง หนึ่งร้อย Subscribe แล้วนะ ก็ต้องขอบคุณคุณดูมากๆเลยครับผม อ่า แล้วก็สามอย่างนี้ผมก็คุณดูช่วยดูด้วยผมว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะ เพราะว่าคือผมก็เป็นคนดู เอ่อ damage ไม่ค่อยเก่งนะ เออ ก็ดูแบบหลักๆก็คือธนูครับผม ธนูกับดาบแค่นั้นเองครับผม พวกปืนพวกอะไรก็ไม่สนใจเลยครับผม <laughs> เออ ก็ดูด้วย ก็ช่วยดูด้วยว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจบคลิปกันเลยละกันครับผม โอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามกันด้วยผม ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ